กราบสวัสดีค่ะ อยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้เอมมี่นะคะ มานำเสนอเจ้าอีโคคาร์คันนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่สวยดุแล้วก็แถมราคาไม่แรงอีกด้วยค่ะ กับเจ้า Nissan Almera คันนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ เจ้า Nissan Almera คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 ค่ะ เครื่อง 1,200 นะคะ เป็นรถออโต้นะคะ ใช้น้ำมันเบนซินค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาไปสำรวจรถคันนี้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะมีอะไรดีบ้างนะคะ และทำไมคันนี้ถึงขายดีในบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาในส่วนของหน้ารถเจ้า Nissan Almera คันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ daylight ค่ะลูกค้าขาขับขี่ในเวลากลางคืนนี่ลูกค้านะคะ ไม่ต้องเพ่งมองทางอีกต่อไปค่ะ เจ้าไฟ daylight ตัวนี้นะคะ จะคอยส่องแสงสว่างในเวลากลางคืนทำให้ลูกค้าขับขี่อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมตราสัญลักษณ์นิสสันอย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้สวยมากนะคะ พร้อมกับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะคันนี้ มาในส่วนของในตัวรถนะคะ บอกเลยนะคะว่าเจ้า Nissan Almera คันนี้นะคะ ด้านในนี่กว้างไม่แพ้กับรถคันไหนเลยค่ะ ด้านในนะคะคุมโทนด้วยเบาะผ้าสีดำอย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าด้านหลังนี่กว้างมากแล้วก็สวยมากจริงๆค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด 2 ใบนะคะ ขับขี่ปลอดภัยชนหนักชนเบานี่รับรองเลยค่ะ ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ เครื่องเล่นนี่เป็นเครื่องเล่น CD นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้อย่างนี้เลยค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องเจ้า Nissan Almera คันนี้เลยนะคะ Nissan Almera คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 นะคะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีจากผู้ใช้จริงค่ะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ ทุกอย่างนะคะยังคงอยู่สภาพเดิมนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ แล้วก็รอยซีลนะคะ แล้วก็ตามมอก.ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมนะคะ เรารับประกันเลยนะคะว่ารถนะคะไม่มีการเปลี่ยนสีตัดแต่งชนหนักนะคะ ชนเบานะคะพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเจ้า Nissan Almera ปี 2017 สีดำนะคะ เครื่อง 1.2 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทค่ะ หรือลูกค้าสนใจจะมาดูรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 95 นะคะ เลยมา 20 เมตรนะคะ บริษัทเรานะคะ ชื่อบริษัทเพชรยนต์อยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ โทรมาสอบถามนะคะ โทรมาที่เบอร์และด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่เพชรยนต์นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ